รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เน็ตบ้านของ AIS Fiber แพ็กเกจที่ถูกที่สุดนะครับ 300 กว่าบาทพร้อมกล่องดำที่เป็น AIS Box ด้วย แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจเริ่มต้นของเน็ตบ้านที่สามารถดูกล่องดำได้ด้วย ก็เป็นราคาที่ถูกที่สุดของแพ็กเกจที่มีณตอนนี้นะครับ มันคืออันนี้ Fixie 349 บาทต่อเดือนนะครับ ความเร็วเน็ตสูงสุด 10 เมก และ AIS Super Wi-Fi ไม่จำกัดนะ ส่วนเรื่องโทรฟรีก็แล้วแต่ก็ลองดูเราไม่ค่อยได้โทรอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช้ไม่เคยถึง เป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Unlimited นะครับ จริงๆแล้วมันมีแพ็กเกจอื่นที่แพงกว่านี้ เนี่ย เช่น Net Max Super Non-Stop Plus 5G Max Speed อะไรเงี้ย 699 หรือแบบพันกว่าบาท มันก็จะมีความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ต่างกัน แต่ว่าจะลองรีวิวให้ดูแค่อันที่ถูกที่สุดเนี่ย ใช้งานได้จริงไหม work หรือเปล่าสะดุดไหม อันนี้เป็นรีโมทของ AIS Box นะ ก็จะดูได้หลายอย่างคือดูช่องทีวี ดูพวกซีรีส์ พวกหนังที่เขามาใส่ไว้ในกล่องเนี้ยดูได้ฟรีๆเลยนะครับ ทีวีจะเป็นลักษณะของการที่แบบใช้สัญญาณจากอินเทอร์เน็ตนะ มันไม่ได้ชัดแบบคมกริบนะครับ แต่มันยังพอดูได้ แล้วก็จะมีพวก Netflix Disney อะไรพวกนี้ถ้าเกิดคุณมี Account คุณก็ล็อกอินเข้าไปดูได้นะ อันนี้ทีวี
ตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว คันมาก
ก็ชัดนะครับ ถือว่าชัดระดับหนึ่งเลย
แล้วเซลล์เขาใหญ่มากนะ
แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเท่าทีวีที่เป็นสัญญาณนะ
สายตาอยู่แล้ว
แต่ก็พอดูได้ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูนะทีวีสมัยนี้ แต่คนที่ชอบดูก็ไม่แย่ฮะ ก็ดูภาพอะไรต่างๆก็โอเค
เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะเห็นความดี
เนี่ย ละครอะไรเงี้ยคือโอ้ชัดอยู่นะ
เคสไป
ที่สำคัญมันไม่สะดุดเห็นไหม
วางไว้
กดเปลี่ยนช่องอะไรแบบค่อนข้างจะคล่องเลยเนี่ย ถ้าเกิดภาพชัดจากโฆษณาอะไรเงี้ยมันก็ชัดแหละ ถ้าเกิด YouTube เรากดปุ่ม YouTube เสร็จแล้วก็สามารถเลือกดู YouTube ที่ต้องการได้เลย
เพื่อไปคือเหมือนกับว่าโง่นะใช้คำนี้ได้เลย
คือถ้า YouTube เนี่ยภาพชัดเลยครับ
คืออันนี้ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับไม่ได้ว่าเขา
คือถ้าเป็น YouTube มันใช้
ไม่ได้ว่าเขานะ
แต่มันโง่จริงๆไง
อินเทอร์เน็ตโดยตรงเนาะ
เราก็สามารถหลอกเอาเงินจากมันได้
เนี่ยคือภาพชัดเลย
สมมติมันมีทุกข์ใจเรื่องสามีภรรยาเมียน้อยเเมียหลวง
เขาไม่เคยไปบ้านนะ แต่พ่อ
แล้วก็ยังมีพวกซีรีส์ด้วยที่เขาใส่ไว้ใน
แม่ว่ามีแฟนพ่อก็ดีใจเพราะว่าตอนนั้นอายุ25แล้วย่าง25แม่ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนพอดีน้องอ่ะเขาเอาลูกมาทิ้งไว้ 2คนเราก็สงสาร
กล่องเนี้ย ก็เลือกดูได้เลยทั้งไทยทั้งเทศ ก็เยอะพอสมควรนะ
สงสารตัวหลานแล้วไม่มีใครเลี้ยงก็เลยอยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อน
แต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแบบ
ก็เป็นห่วง
Netflix อะไรพวกนั้นที่ต้องเสียตังค์นะอันนี้มัน
มีแฟนก็มีเถอะอยากให้มีคู่อยากให้มี
อยู่ในกล่องนี้ให้อยู่แล้ว กดดูได้เลย
ดีทรอยต์ 15 ปี
การ์ตูนดูได้ คือเป็นพวกนี้ภาพมันจะชัดพอสมควร ชัดเลยแหละ อันนี้ชัดเลยแหละ ดู พวกเส้นอะไรต่างๆ การเคลื่อนไหวไม่มีสะดุดครับ ถือว่าผ่านในการดูหนังดูทีวี หรือแม้แต่ดู MV พวกนี้ MV พวกนี้อยู่ในกล่องนี้เหมือนกันนะ ชัด เนื้อหามันก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ สำหรับคนที่ชอบแบบนั่งหน้าทีวีแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยๆนะ อันนี้จะตอบโจทย์ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาจริงๆ ไอ้ตัวกล่องเนี้ย ปกติก็จะดู YouTube มากกว่า หรือเล่นเกมเนี่ยใช้บ่อย เล่นเกมเนี่ยมันต้องเน็ตเร็วถูกไหม ไม่งั้นมันจะมีการแหลกขึ้น ก็หลังจากที่เล่นมาก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ อาจจะมีบ้างนะ ในช่วงแบบฝนตกหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีสะดุด แต่เวลาปกติก็อาจจะ ถือว่าไม่แย่ เราไม่ได้ใช้ในการเปรียบเทียบกับตัวที่มันแรงกว่า เราก็อาจจะไม่เห็นความต่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาความรู้สึกที่มันใช้แพ็กเกจเนี้ย แล้วก็ ในการเคลื่อนไหวในการเล่นนะ ก็ถือว่าโอเค ก็มีความ smooth ก็ใช้งานได้ปกติอ่ะ ถือว่าใช้งานได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นเกมที่มันเนี่ยอย่างเงี้ย ฟุตบอลอาจจะต้อง มีผลต่อจังหวะ แค่เสี้ยววินาทีการยิงการรับการส่งอะไรเงี้ยก็บางครั้งอาจจะเจอบ้างนะ อันนี้จริงๆ บางครั้งอาจจะเจอบ้างเน็ตช้าเน็ตอะไร ซึ่งเราก็ยากอีกที่จะรู้ว่ามันเป็นแค่ฝั่งเราที่เน็ตช้าหรือ ฝั่งที่เป็นคู่ต่อสู้ที่เราเล่นออนไลน์เงี้ยบางทีมันก็มีช้า แต่ก็พอเล่นได้ ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดสถานะที่มันเสถียรอะไรเงี้ย เน็ตเร็วทั้งคู่ก็ลื่นไหล ก็ถือว่าลื่นไหล แต่ถ้าเกิดว่าเน็ตช้าเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเตือนแล้ว มันก็จะตกกระตุกแล้ว ก็จะมีความหงุดหงิดแล้ว แต่ก็ยังถือว่าโอเค กับแพ็กเกจนี้ อันนี้ผมใช้หลายเครื่องนะครับ มีใช้ทั้งกับเนี่ยตอนเล่นเกม มือถือ2เครื่องใช่ไหม อ๋อ มีของแฟนอีกเครื่องนึงตอนเปิด Wi-Fi แล้วก็บางทีก็เปิดคอมไปด้วยในการใช้ Wi-Fi ฝั่งนู่นฝั่งนี่ มันก็4 device ก็คือ4เครื่องมือในการใช้พร้อมกันนะครับ สำหรับ ไอตัว Wi-Fi ตัวเนี้ย
นี่เป็นครั้งที่ 3 สถานการณ์หุ้นจีนที่กำลังร้อนแรงอยู่เวลานี้นะฮะราวกับว่า
แล้วถ้าเป็นการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในการดู พวก YouTube อะไรพวกนี้ครับก็ไม่สะดุดเลย
ลมบูรพาพัดมาแล้วนะครับหุ้นจีนขึ้นไปถึง 25% 30% ในเวลาเพียงแค่ประมาณ
ปรับความชัด
10 วันนะครับ เราจะมาคุยกับเขาว่าเขามีมุมมองอย่างไรต่อเรื่องนี้
ได้ Full HD ก็ไม่สะดุดนะครับ ไม่สะดุด แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดแท็บ ที่เป็นวิดีโอทั้งหมดหลายๆอันพร้อมกัน แล้วก็ลองเล่นพร้อมกันดีดูว่าสะดุดไหม ถ้าเน็ตกากก็มันทำไม่ได้นะ แล้วเปิดหลายๆอัน แล้วก็จะเพย์ไปหลายๆอัน
ด้วยนะครับส่วนหุ้นไทยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ sector ไหนที่มีโอกาสในการลงทุนอยู่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพบกันได้นะครับวันเสาร์ที่
โดยที่อีกอันหนึ่งก็ไม่ได้ปิดนะก็
26 ตุลาคมนะครับ
มันขึ้นอยู่กับว่า
เปิดไว้แต่เสียง
ตั้งแต่บ่าย
เป้าหมาย
อาจจะ
โมง
ทางการเงิน
ตีกัน
จนถึงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ
ของเน็ตอะ มันคืออะไรนั่นคือเน็ตจะต้องเอา
ที่
work อะการทำงาน
เดี๋ยวจะต้องปิดเสียง
นะครับอยู่กลางสยามเลยนะครับฉันไปเจอกันนะครับคนไหนอยากเจอนะครับพวกเรานะครับ
balance กับเป้าหมายให้ได้ก็คือเราไม่อยากจะมีภาระหนี้สิน เราอยากจะให้มีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้น
นะก็สามารถที่จะ ซื้อตั๋วนะครับแล้วก็ไปเจอกันได้นะครับ
ดัง
ตัวภาพอะไรก็ชัดนะ
ฉันไปแค่ 50ที่นั่งเท่านั้นนะครับ
กดคลิกปุ๊บก็มาเลยก็เล่นเลยค่อนข้างจะชัด
นั้นการงานทุกอย่างที่ทำอะมันก็ต้อง balance กับเป้าหมายอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นความหมายของ
ราคาร่วง
work life balance
70% น่าสนใจไหมนะครับ
การทำงาน
เดี๋ยวเราใช้วิธีปิดเสียง
ที่น้อยลงได้เงินที่มากขึ้นแล้วมีเวลาส่วนตัวกับตัวเองและครอบครัวได้ใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยค่ะคือ
ว่าติดตามอาจารย์ตลอดแล้วก็อาจารย์ก็ ช่วงระยะ
work life balance
แล้วก็เปิดพร้อมกันไปเลย
คือเราไม่เดือดร้อนกับค่าใช้จ่ายปัจจุบันสามารถบริหารรายรับรายจ่ายอะไรของเราได้เนาะแล้วก็
ไม่ค่อยเจอปัญหาที่แบบเน็ตหมุนหรืออะไรนะยกเว้นว่ามันมีปัญหาของเครือข่ายนานๆครั้ง
budget ส่วนหนึ่งไปกับการบริหารของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของอนาคต
อันนั้นมันก็จะ เน็ตช้าเน็ตอะไร
น่าจะเป็นมุมมองที่ว่าทำงานให้เพียงพอต่อชีวิตที่เราต้องการค่ะ
หรือเน็ตล่มอะไรเงี้ย แต่ ปกติในชีวิตประจำวันก็เล่นได้ปกติอย่างนี้แหละฮะนี่เราเปิดหลายคลิปนะ
ในวัยนี้ 32 ปีไม่มี work life balance ครับเพราะว่าชีวิตมันยังไม่สมดุลในทุกมิติต้องลุยงานให้เต็มที่ก่อนครับ
เปิดหลายคลิปเล่นไปพร้อมกัน การเปิดคลิปก็เป็นการวัดใช้อินเทอร์เน็ตที่ดีสุดแล้วเนาะ
เพราะว่ามันคงไม่มีหัวหน้าครอบครัวแล้วล่ะถูกไหมเพราะว่าชายหญิงก็เทียบเท่ากัน
<laughs> มันเห็นภาพเลยว่าไหวไม่ไหว
ครับ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับวัน
แต่ในมุมของพี่พี่มองในมุมคนแบบโบราณ
นี่ฮะ
Gen X แล้วกันว่า
เปิดให้หมด
พี่ก็มีความรู้สึกว่า เราเป็นผู้ชายอะ เนอะในความรู้สึกในใจของพี่ตลอดเวลาคือพี่ว่าน้องๆผู้ชายหลายๆคนที่กำลังฟังรายการอยู่ก็อาจจะคิดคล้ายๆพี่ว่า
เวลา ที่เราจะกอหรืออะไรเงี้ยในการที่จะเลื่อน คลิปอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเร็วนะ เลื่อนปุ๊บมาเลย เลื่อนปุ๊บมาเลย เวลาที่แบบเรา
ไม่ว่าอย่างไรจะตัดสินใจอะไรก็ตาม
ขยับคลิป
ลูกเมียต้องไม่ลำบาก
หรือพวกโซเชียลมีเดีย โอ้อันนี้สบาย คือถ้าคลิปมันเอาอยู่แล้ว พวกนี้มันก็แค่สไลด์อะนะ คุณแค่สไลด์ นานๆก็อาจจะเจอพวกคลิปพวกอะไรก็ กดดูได้สบายครับ
ผมเป็นคนปวดคอเพราะผมตีกอล์ฟแรงหลักมาจากเอว แล้วผมจะเหวี่ยงจนอันเนี้ย
เน็ตบ้านราคา
นี่
300 กว่าบาทก็นี่ฮะ
แล้ว
มันก็ไม่แทบไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปจ่ายแพงกว่านี้เนาะ มันยังใช้ได้อยู่อะ แล้วก็ใช้มาเป็นปีแล้วอะ นะฮะสไลด์ปึ๊บๆเลยลื่นเลยนะ แทบไม่มีจังหวะรอโหลดรูปเลยนะมันขึ้นเลยนะ คลิปโฆษณาต่างๆก็ชัดเจน เป็น IG พวกคลิป story คลิป reel ต่างๆก็ เนี่ยครับเลื่อนปุ๊บมาเลย ไม่มีการหมุนโหลดหรือแบบ delay ในการรอจังหวะวิสองวินะมาเลย
นี้ทุกคนเมย์ได้รถ Volvo EX30 มาลองขับ
ลื่นเลย ดู
ตรงนี้เป็นที่ประจำของน้องก๊อกแก๊ก
ความชัดก็อยู่ที่คลิปด้วยแหละว่าคลิปมันคุณภาพในการที่ตอนอัดมันชัดแค่ไหนแต่ถือว่าโดยรวมมันคือชัด ก็ลองดูครับสำหรับคนที่กำลังเลือกแพ็กเกจ AIS Fiber ว่าเอาแพ็กเกจไหนดีหรือแบบกำลังจะลองย้ายค่ายอะไรเงี้ย ผมเคยย้ายมาอีกค่ายนึงอ่ะเพราะว่าอันนั้นปัญหามันเยอะ สัญญาณมันไม่ค่อยโอเคด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยฮะผมว่าเนี่ย work แล้วก็ ราคาคือดี ราคาดีแล้วก็ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ AIS หมดเลยทั้งมือถือทั้งอะไรอย่างเงี้ยของแฟนด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเริ่มต้นผมว่าแพ็กเกจนี้เอาอยู่นะ300กว่าบาทไม่รู้ว่าแพ็กเกจนี้มันจะปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคตหรือจะมีถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้โอเค แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมนะครับที่จะรีวิวตอนที่เราเปิด Netflix นะ อันนี้สำคัญ ปกติดูผ่านมือถือเลยแต่วันนี้เราเปิดผ่านจอให้ดูเปิด Netflix ก็คือมันจะชัดเลยครับ มันจะชัดเลยชัดมากกว่าทีวี ชัดมากกว่าการดู หนังแบบในกล่องอ่ะ ชัดเลยชัดเลย HD เลย แล้วก็ไม่สะดุดนะครับไม่สะดุดเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เพจรีวิวใช้จริงขอขอบคุณมากนะครับถ้ามีอะไรที่น่าสนใจที่ผมใช้จริงและคิดว่ามีประโยชน์เดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดขอบคุณครับสวัสดีครับ